อัปเดตซองซู 2025
อัปเดตซองซูของ เราจะเป็น Prada เจ้าแรกปะ
คนไทยคนแรกที่มี
Prada คนแรก คนแรก
Prada ใช้
โอ้โหใหญ่มาก Good morning สวัสดีจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ซองซูกัน เราจะไปช็อป Prada ที่แบบเพิ่งเปิดใหม่นะคะเป็น PopUpStore ซองซูวันเสาร์คนเยอะมากนะคะนี่คือช็อปเอลเดอร์แล้วก็อันนี้คือเลลาโบ 안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอโอโมโอโมโอโมไม่ได้เจอดารานานมากเลยอ่ะ เนี่ยเป็นคอลเลกชันแบบ Prada รีเวล
คนละแสน
ขวดละประมาณ 2,000 2,500 เนาะ2,500 แล้วอันนี้จะถูกกว่า 2,000 วอนนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นคนไทยคนแรกที่มีตลับ Prada นี้
เออถ้าแกะไปทำกิฟต์เพราะว่ากิฟต์อันนี้ขาย10,000
จริงปะ
กิฟต์อันนี้เขาขาย10,000คู่ละหมื่นใช่ปะถ้าเราแกะอันนี้ไปทำกิฟต์ก็จะคุ้มเพราะว่าได้ทั้ง cushion แล้วก็ได้กิฟต์
แรงมาก เออ ไปทำกิฟต์ อ๋อ แล้วก็ได้ลูกด้วยเพราะว่าทำกิฟต์ไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> เราจะเป็น Prada เจ้าแรกปะ
คนไทยคนแรกที่มี
Prada คนแรก คนแรก
Prada ใช้
คนแรกคน แรก
Prada cushion เท่านั้น
เท่านั้น
สวยมาก
ลดเกินแล้วเขาบอกว่ามันมีเฉพาะสาขานี้ด้วยนะ เวอร์เกิน เอมมี่ตักไหมตามอีกสักหนึ่งเร็ว ตาม
อัปเดตซองซู 2025
<laughs> อัปเดตซองซูของ เราเนี่ยคนอ่ะ มีแต่คนคนคน
มีแต่คน
แล้วคนหล่อมาก
หล่อมาก
จริง
สะดุดล้มไปหนึ่งถ้าเกาหลีร้านกาแฟเยอะคนหล่อก็เยอะเท่าร้านกาแฟที่เกาหลี
<laughs> ใช่
บอกเขาไปเลยว่าเป็น
คนหล่ออาจ
straight เพราะชอบผู้ชายอย่างเดียว
เอา <laughs> ไม่ใช่เกย์เนาะ
ไม่ใช่เกย์
แล้วถ้าผู้ชายถามว่า are you ready
Are you ready? I'm lady boy.
lady boy ค่ะ
จะบ้า
จะว่าจริง
เขาต่ออะไร
อุ้ยนู่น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 น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจ
หมายถึง
ไปเร็วไปเร็ว
น่าอี
แล้ว
<laughs>
น่าอี
นี่เขาต่ออะไร
น่าอี
น่าอี
น่าอีนมาก
ใช่บอกเกซูมิดาสุด
เนี่ยเนี่ยนี่เขาต่อจะไม่ต่อตรงนี้ เราคือ BA มีแต่ผู้ชายอ่ะ งงมาก
ก็ครั้ง
เขาคัดมาแล้วใช่ปะ
ก็คิดดูว่าที่ฉันชมว่าไอ้ขนมเค้กสตรอเบอรี่ที่อร่อย
ยอดาออฟ
อ่า
สุดๆอ่ะ
ซอโยนะนางใจซอโยเท่านั้น
ยังต้องใช้ผู้ชายฉกรรจ์3คนในการขายเค้กสตรอเบอรี่แค่ชิ้นเดียวอ่ะ
ต้อง จะบอกว่าผู้หญิงมาที่เนี่ยคือตกงานแล้วนะพูดเลยแถวยาวจริง
แต่แถวยาวมากเลยนะ
ประชากรส่วนมากเป็นผู้หญิงส่วนน้อยคือผู้ชายก็เลยต้องเอามาขาย
ไม่เข้าแล้ว เฮ้ยผู้หญิง จริงเวอร์เกินซองซูวันเสาร์
ส่วน
ไม่เคยมาวันเสาร์เลยเพราะคนเยอะ
จริงเหรอเพราะคนเยอะ
ใช่แล้วเนี่ยมาเจอคนดีแล้วจะได้รู้
ใช่แล้วไม่เคยมาเป็นซาริโอทีหนึ่งใช่
display ใช่ปะ อ๋อ แล้วชีเปลี่ยนเป็นแบบ
แล้วที่นี่มีตู้กดไวน์สด
อ๋อ เออเลิศเกินอันเนี้ย คือมันจะเป็นแบบร้านสะดวกซื้อทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเบียร์สดมีอะไรเงี้ยด้วย
ต้องจ่ายตังค์ปะหรือเทสเฉย
เหมือน สื่อ
อ๋อต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ
ก็กด อ๋อ ไม่ใช่กดแล้วกินได้เลยเนาะต้องจ่ายเงินก่อน
ก็ดูแก้วที่ให้ชิมดิ
งงอันนี้คือให้ชิมหรือว่า
กินจริงๆแอลกอฮอล์แล้วสำหรับสายคาเฟอีนเราก็จะมีตรงนี้ให้ทำมีลาเต้อาร์
กินจริงอ๋อกินข้างใน อ่ะฮะ เนี่ย กดกาแฟได้เลย
มีแบบครีม nutty fruity ลาเต้แบบใส่นมอะไรเงี้ยแล้วก็มาคลุกลาเต้อาร์ตตรงนี้
ใช่ มีแบบช็อกโกแลตด้วย choco เราแก้วที่ให้กินกาแฟคือดีเกินร้านขนมปังที่แบบว่าได้เทรนตอนนี้นะคะขนมปังรูปหมีโอ้ยขนมน่ารักมากดูสิเนี่ยนะคะก็จะมีแบบเป็น5ชิ้นด้วยขนมน้องหมีเป็นเซตแบบนี้ก็มี 1,900 วอนเราจะมา unboxing ด้วยกัน
หนึ่งชิ้นเหรอ
1 2 3 ว้า
ว้า
อุ้ยน่ารัก
วคาวาอิ
ว ปุ๊บนี่
นี่
ว้า
ว้า
ว
ว
กรอบ
กรอบ
เสียงมันแข็งเลยแหละไม่ใช่กรอบมึง
เสียง <laughs> กรอบแต่เสียงไม่แข็งเลยนะงง
กรุบเลยอ่ะ
รู้เลย
มันคือขนมปังอันเนี้ย
กรอบเอายังไม่ได้กินเลย
ขนมปังอันเนี้ยที่มันอยู่ในสลัด
กรอบจริง
มันจะเหมือนไอเนี้ย
ไม่ตก
ขนมปังที่อยู่ในสลัดอะโรยข้างบนอะ
แล้วข้างบน
เอาเป็นว่าอันนี้เต็ม10ให้
6.5
ให้แปะเพราะครีมอร่อย ครีมไม่หวานแต่เน้นเค็ม
มันเค็ม
ครีมมีความเค็ม
มาควรปรับปรุงที่อะไรควรอุ่นหรือควรอะไรไม่ครีมมันก็ต้องเย็นๆ
ไม่เขาไม่ได้ขายรสชาติอยู่แล้วเขาขายความคิ้วจืด
เขาขายความ creative ครีโอแบบ collab กับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะแล้วแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มายืนต้อนรับอะแล้วข้างในก็มีเห็นปะ
ดอจริง
มีกริฟฟิงดอร์อยู่ข้างในตัวหลัก
มีดอกข้างใน โอ้ยตัวหลักข้างใน
ข้างในตัวหลักอยู่ข้างในแต่ไม่อยากต่อ
ตัวหลักข้างใน หัวหน้าบ้านอยู่ข้างใน
ใช่หัวหน้าอยู่ข้างในเอาตัวรองมาข้างนอก
อุ้ย ตอนแรกไม่อยากต่อ
ตอนนี้อยากต่อแล้ว
ตอนนี้อยากเข้าบ้านแล้ว
<laughs> โอลิฟยังซองซูนะคะว้าวว้าวเกิน안녕하세요 필요하신 거 있 으 면 말씀해 주세요 สวยเกิน
무슨 일이 있 으 면 อุ้ยอุ่นอุ่นอุ่น
อุ่นๆเลยชีทำดีมากเลยอะเหมือนนิทรรศการจริง ได้แล้วนะคะสีเยอะมากสาขาซองซูก็คือแบบรวมทุกแบรนด์อยู่ในนี้หมดเลยดีมากๆเลยแล้วรสถูกมาก
212 ไอ้ไนเบอรี่ ลดราคา 25%
ว้าวน่ากินมาก
ช่ำ
กินร้านซันแด ยังอร่อยอ่ะ
เค็มกินเยอะๆเค็ม
ยังอยู่กันที่ซองซูนะคะ จะบอกว่า week เนี้ยเขามี LisaPopUpStore ด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนอ่ะมาดูว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะคะเป็นแบบ LisaPopUpStore ที่แบบดีมากเลย เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะฮะที่แบบว่ามี PopUpStore ในเกาหลี หลังจากที่เรามาว่า1ชั่วโมง คือ PopUpStore เนี่ยมันจะมีวันที่ 10 ถึง 16 มีนาคมนะคะ แล้วเราก็มาวันแรกเลย
มาวันแรก
มาวันแรกของการจัดเลยเพราะอยากแบบให้ทุกคนดูคลิปเร็วๆนะคะเลิศเกิน นี่นะคะเข้ามาแล้ว เลิศมาก ลิซ่าดีมากเลยอ่ะ สวยทุกรูปเลย จัดแบบร็อกมาก rockstar มากเลยอ่ะแบบมันจะมีหลายแนวนะคะ Love you Lisa สามารถแบบพิมพ์ข้อความหาลิซ่าได้นะคะตรงนี้แล้วก็จะมีcollab กับแบรนด์เสื้อผ้าด้านนี้นะคะจะพาดูพิมพ์บอกรักลิซ่าหน่อยค่ะ สามารถเขียนอวยพรลิซ่าได้นะคะ น้องลิสเก่งที่สุดจบมีบงลิซ่าขายด้วยนะคะ 48,000 วอนแล้วก็หมอนนี่อุ๊ยนาฬิกาไอ้พวงกุญแจน่ารักมาก 30,000 วอน rockstar สุดๆแล้วก็หมวกนะคะ She's Icon มี fansign ลิซ่านะคะจัดวันที่16 มัชอัลบั้มจะขายอยู่ที่ 18,000 วอนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะคะเป็นแบบว่าขายของขายเสื้อผ้า โซนรองเท้าเวอร์มากเลยนะคะอลังการสุดๆ Good morning day 2 Hi Barbie
Hi Ken.
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อิกซอนดงนะคะ อิกซอนดงเนี่ยจะเป็นย่านที่เป็นย่านโบราณที่แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นบ้านคน มันเป็นบ้านคนไม่ธรรมดา เป็นบ้านคนที่เป็นแบบบ้านสไตล์เกาหลีจริงๆแบบสไตล์ฮันอกแล้วซึ่งย่านเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับโหฝุ่น อยู่ใกล้กับอินซาดงรู้จักอินซาดงปะอินซาดงที่แบบว่าขายของโบราณ street แต่ว่าอิกซอนดงเป็นย่านใหม่ที่แบบสร้างมาเมื่อแบบ4 ปีแล้วอะเนี่ยบอกใหม่ <laughs> เราเชียร์เปลี่ยนเป็นคาเฟ่นะ จริงๆเราต้องไปฝั่งนู้นเว้ยที่เรามาเพราะว่าแดดมาเข้าหน้า
ไม่เราคือมอนชีชีมอนชีชี
มอนจี มอนจี
พี่ก็เจอนันมอนชีชีนะคะ
มอนซีซีมันจะบอกว่าย่านเนี้ยมีแต่คนแปลกๆ เมื่อกี้เจอลุง <laughs> ลุงทำอะไรนะคะ
ลุงดูดบุหรี่ใช้หูดูดบุหรี่
<laughs> ใช้หูดูบุหรี่แล้วชีเอาไอ้ขวดมักกะเลียตั้งบนหัวแล้วก็ยองยองยองเงี้ย
เพี้ยนเพี้ยน
คือเพี้ยนๆนิดนึงเพราะว่าย่านเนี้ยเป็นย่านแบบคนสมัย 60-70 เขาอยู่กันคล้ายๆแบบ feel เมียงดง feel สยามในยุคนั้นเลยนะ
อ่า
เออ แล้วเขาก็เปลี่ยนมา วิธีการมาเนี่ยให้ออกทางออก4หรือทางออก5ก็ได้นะ
คุณพี่เขาโรยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โรยเกลือโรยเกลือ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กล้วยอบเนย
กล้วยอบเนย
<laughs> โรยเกลือ
<laughs> โรยชีสนี่เข้าทางนี้ก็ได้นี่เฮ้ยนี่ไงเคยรู้จักไหม
โอ้ เคยเห็นในไอจี
เคยเห็นในไอจีเห็นไหมวันนี้เฉลยเลย
ไม่ก็คือนึกว่ามันจะเป็นทรงเนี้ยทั้งแถบแต่กลายเป็นว่ามันติดถนนมากเลยข้างนอกคือทันสมัยข้างในคือเป็นแบบ
ไปติดถนน คือเป็นใช่เป็นบ้านโบราณที่แบบว่าเขาเอามา
traditional
renovate หมดเลย นี่เห็นปะ เฟรนช์ฟรายมีแต่ฝรั่ง Brussels fry เขาไม่ให้เรียกว่าเฟรนช์ฟรายนะ
traditional
traditional สุดๆเฟรนช์ฟรายเวลาเราไปเยอรมันหรือไปเนเธอร์แลนด์อ่ะเขาไม่ให้เรียกว่าเฟรนช์ฟรายเลยนะเขาจะเคลมเฟรนช์ฟรายนะรู้ปะ
traditional กี่โมงมีแต่ต่างชาติ นอกเขตใช่ไหมช็อกโกแลตดูไบก็เริ่มแล้วรู้ยัง
ใช่ ว่าไม่ให้เรียกช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ให้เรียกช็อกโกแลตพิสตาชิโอเท่านั้น
ไม่ให้เรียกช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ห้ามถ้าออกจากดูไบจบ
จบ เห็นป้านี่ชอบย่านนี้มากเลย นี่โซนนี้ก็สวย
อุ้ยแต่เงียบจัง
อุ้ยอันนี้เก๋จังเลยอ่ะคุณน้องแต่เลงจุ้งเหรอหรือว่ายังไม่เปิด
มีคนอยู่ ปิด
นี่เคยมากินแล้วเคยมาทำคลิปแล้ว
อาคาสเทลล่า
เนี่ย นี่
มีมองบรังนะคะคาสเทลล่าแล้วก็เค้กธรรมดาเค้กจากสวนญี่ปุ่น
คาสเตลล่า ใช่ ใช่เค้กมาเป็นส่วนเลยคุณน้อง
15,800 วอนเท่าไหร่
แพงมาก
อันนี้แพงกว่า 17,800 18,800
450 บาท 17,000 18,800นี่อันนี้ก็คือมาเป็นสวนหินแบบสไตล์แบบ ญี่ปุ่น อันนี้ก็
สำหรับใครที่มาครั้งแรกแนะนำพัดอ่ะ
จ้ะ พัดซื้อของฝากเนาะ
มาครั้งแรกต้องพัดจริงๆนะ
พัดจริงๆใช่ไหม
เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อนและ
อากาศร้อน
นี่คือหยิบมาปุ๊บ
พัดต้องไปนี่นี่พาไปดูอ่ะโซนของฝากคือคนไทยจะชอบแบบซื้อแบบพวงกุญแจพัด แฮฮันมิงกุบตึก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 เนี่ยเป็นของฝากได้นะฮะน่ารักดิ มีแต่ร้านอาหารเกาหลีเธอ
ซือเท
สเต็กคือนี่ไงคนเกาหลีจะรักนี่ฉันมาถึงเกาหลีแล้วนะ
อีคือ
ถึงเกาหลีหรือยัง <laughs> แต่ชอบย่านนี้นะ
ชอนา
ชอบเนาะ <laughs> รามิสโกนอ๋อเป็นร้านขายสโกนคุณนายแพนเค้กสโกนออซูเฟร่ โอ้โหใหญ่มาก ก้อนหินเหรอ
มันคือสโคนที่ทำในรูปแบบคุกกี้ปะ
ไม่มันคือก้อนหินที่ทำให้เหมือนสโคน
ไม่จริงๆมันคือสครับขัดตัว
อ้าว มันคือสครับเออไม่เคยเห็นร้านป้าที่เขาเอาไว้แบบบักบอมเหมือนกันเลยเป๊ะ
<laughs> เออบัตร นี่ไม่เข้าไปด้วยนะเพราะว่ารู้ว่าพูดอะไรก็ไม่รู้
รู้ว่า <laughs> ก็พามาดูเฉยๆไง
<laughs> ไม่มีข้อมูลจริง
นี่ไงเรีย
แต่อยากลองอยู่
รามิสโคนแต่ร้านดีเห็นปะโป่งข้างบนแบบโป่งรับแสง
อุ้ย เอางี้ถ้าร้านไหนหล่อเข้าไปเลยถ้าเวลาเราเลือกร้านอาหารแล้วแบบร้านแต่ละร้านมันใกล้กันไปหมดแล้วอาหารใกล้ใกล้กันแบบใกล้กันมากๆแบบอันนี้มันก็เออน่าจะธรรมดาอันนี้
เราต้องเลือกจากอะไรอ่ะ
คนขาย
อ๋อคนขายเหรอ
ยะว่าดูแลถึงโต๊ะไหม
อ่า
คือถ้าเขามาหั่นหมูหั่นอะไรให้ถึงโต๊ะเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วหล่อ
ก็โอเค
เข้าไปเลยเลือก
แต่ถ้าเกิดว่าหล่อแล้วเงินหนูไม่ถึงอ่ะก็ยืมอ๋อยืมพี่ก่อนเหรอ
ก็ยืมพี่คนหล่อก่อน ยืมพี่คนหล่อไปก่อน
อ๋อยืมพี่คนหล่อแล้วให้คนหล่ออีกทีนึงใช่ไหม จริงๆแล้วคนเกาหลีอะถามว่าง่ายไหม
ก็ไม่เคยได้นะ <laughs> คือไม่เคยมีใครมา
<laughs> ก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าไอ้ยก็ไม่ได้ยากแต่ว่าก็ไม่เคยได้
ก็ไม่ได้ก็พูดได้แต่งตัวเหมือนก็ไม่ได้นะ
<laughs> จบพูดภาษาเกาหลีได้ไม่ได้แปลของเขาว่าจะ
คืออยากคุยกับเขามีแค่เรื่องเดียวคือ พี่ๆบอกว่าให้ไปขอบุหรี่ให้หน่อยหรือขอไฟแช็กให้หน่อยนั่นคือได้การคุยกับผู้ชายครั้งแรกงง
ใช่ ใช่ เพราะเคยบอกใน TikTok เราว่าถ้าอยากคุยกับผู้ชายอ่ะให้ไปที่เขาสูบบุหรี่กันเราจะได้คุยกับผู้ชายหล่อ
ใช่แล้วแกล้งแกล้งแอบแอบนะคือแกกั้นหายใจได้นานแค่ไหนแกฮอป
ๆเออ ก็ออกไปเลยเนาะ
แล้วไปยืน
ใช
แบบ
่
เมาแกล้งเมาหรือแบบ
แกงเมา
ทำเป็นจุดบุหรี่ไม่ตรงแบบ ไม่โดนสักที
<laughs> บุหรี่จุดยังไงเหรอคะ
เขาขอต่อบุหรี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
ขอต่อเลยไม่ต้องจุดแล้วเมา
ต่อได้ไหมคะ
ต่อเลย
จะเป็นร้านแบบหมูย่างหมดเลย ก็คือถ้าเกิดว่ามากินหมูย่างเนี่ยก็จะมากินโซนนี้ก็ได้อิกซันดงเฮชิกใช่ไหมเนี่ยร้านหมูย่างหมดเลย
เฮชิกเฮชิก
เราต้องมาตรงเนี้ยเป็นผับเก้งมานี่เดี๋ยวพาไปดูอยู่ตรงนี้ ผับเก้ง
นี่เปิดโลกฉันอีกแล้วไป
เปิดโลกอีกแล้วไปค่ะ
เลโก
ชื่อผับว่าวายโซ อันนี้เนี่ยก็ร้านเก้งเนี่ยบอมเอ็กเนี่ยโคแรเนี่ยร้านเก้งร้านเก้งหมดเลย ชั้น2ร้าน Drive ก็ร้านเก้ง นี่ก็เนี่ยร้านเก้งเนี่ยมิงขึ้นข้างบนชั้น3หมดเลยนี่คาราโอเกะเก้ง แล้วก็อันเนี้ยเนี่ย
ทำไมจุดเริ่มต้นมาจากอะไร
จุดเริ่มต้นมันมาจากนะคะ
ทำไมเขาถึงมารวมตัวกันที่นี่หรอ
นี่ไงผับเก้ง
เอ้ย
เนี่ยเป็นผับ อันนี้เป็น host bar เก้งอะ
เอาอีก
<laughs> เนี่ยสรุปมาโผล่ตรงร้านขนมปัง
กลับมาที่เดิมไง
เอาร้านอะไรที่ไทยไม่มีอ่ะก็คือร้าน
อย่างอื่นเลยอะอย่างอื่นไม่มีเลยยกเว้นร้านเนี้ยโอเคไหม
<laughs> อย่างอื่นเลย อันนี้แล้วก็ไหดีเหล่าอ่ะ
แต่เราเลือกที่จะเข้าร้าน
เข้าร้านนี้
นี้
ว้าวเอา มันยังไงนะคะ
โอ้
มาจาก
มันใหม่
<laughs> มันใหม่นะคะโอเคอะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีทุก
มันค่อนข้าง
เซ็นทรัลลาดพร้าว
คน
อันนี้ก็มี
ไม่ใช่สยาม
เอ็มควอเทียก็มี ร้อนเหรอ
มันผูก
โอ้ย
ไหนดูซิ
โอ้ยร้อนมาก เหมือนโดนไอ้เนี่ยเหมือนโดนน้ำมนต์สาดอะ
เราจะรีบกินไปถึงไหน
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นรสเพลนอันนี้รสโกกุมา
เพลน แล้วรถเคนอะ <laughs>
รสตุกตุกบรรทุกทาง
อ่า ยังไงฮะ
มันก็จะเป็น
ขนมปังทำฟาร์ม
ขนมปังเนื้อไม่แห้งนะมันจะชุ่ม
อันนี้กับเลอแปมอันไหนอร่อยกว่ากัน
ฟาร์มเฮาส์
<laughs> โอ้นี่ค่ะ หืม
ยังไม่ทัน
ร้อน <laughs> มันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ว่าเนยชีหอมเนยอร่อย
ธรรมดา
เนื้อขนมปังชีทำถึง
อืม
มันมีความเหนียวหนึบ
เหนียว
อันนี้โกกุมาแบบเน้นๆ
โคกุมา ใครมานะโคกุมา แม่งคือก็คือว้าว French toast ดีมาก นี่ชอบ texture
เอาไม่เห็น
ของเนื้อขนมปังอ่ะ มันเหนียวมันแบบ
คุณพี่
มันเหนียวนิ่มกรอบๆอร่อยมาก
ฉันชอบกินมากที่สาขาไทย ฉันพูดเลยนะว่าสาขาไทยอ่ะ กับสาขาเกาหลีไปเลยไม่ต้องมาทำเพราะว่ารสชาติไม่เหมือนเลยรสชาติเหมือนขนมปังสังขยาอบ
หรอ
เห็นไหมฉันบอกแล้วรสชาติมันต้องไม่เหมือนกัน
ขนาดฟาร์มเฮาส์ก็เหลือแปลงฉันยังแยกไม่ออกเลยแล้วอันนี้ฉันจะแยกออกได้ยังไง
<laughs>
ฉันเป็นทาสรักขนมปัง
ถ้ามันไม่เหมือนกันใช่ไหม
คนละเรื่อง
โอ้แต่
คนละเรื่องเนาะ
คุณพี่แต่โคกุมะมันแน่นจริง
ไม่มีใกล้เคียงด้วยนะ
เออ
คือขนมปังที่ไทยมันจะขาวๆมันจะเหมือนขนมปังสังขยานะตามที่ไทยที่ขายที่
อืม อืมอืมอืม
แห้งกว่าเหรอ
แต่เนี้ยเป็นแบบเหนียวแบบ
ไม่แห้งแต่ขนมปังมากอันนี้มันมีความแบบ
เหนียว
โมจินิดนึง
โมจินิดนึงใช่ไหม
มันค่อนข้างที่จะ
จบ
สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่ง
คนละเรื่อง
อืม อืม อืมอร่อยจริงเธอมันต่างมันเป็น French toast ที่แบบเหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เหมือนกล้วยเลยจริงๆ
เหมือนกล้วยจริงกล้วยบ้านน้อง
เหมือนเอากล้วยค่อยปั่น
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
อร่อยรสชาติเหมือนโรตี
วันนี้ชีเจอเสื้อซ้ำหลายคนเลย
โฆษกบัตรเทอร์มินอลทำชี
โคสวัสดิ์ทำชีใช่ไหมก็เนี่ยลงมาพาชีมาเดินตรงเนี้ยเจอฝาแฝด อย่าพูดเนาะ ตลก저기요 저기요 좀 치워주세요 아 치워달라고 해요 อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ
ไม่ทันพูดอะไรเลย
เป็นไงบ้างคะเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10 ให้10
โอเค เอา
อ่ารู้สึกว่ากูกูมามัน หวานไปนิดนึง
โคกุมามันหวานโคกุมาก็คือ sweet potato ก็เขาชื่อมันคือ
ใช่มัน
sweet potato น้อง
ก็สวยจริงๆใครอยากลองก็ลอง
จะให้มันเค็มเอาเนี่ย sweet ปะ
เธอเราสามารถแต่งหน้าระหว่างเดินไปได้
เนี่ย แต่งหน้าเดินได้อ่ะสปอนเซอร์ยังไม่เข้าแต่ว่าขอโชว์นิดนึงแต่ว่าไม่ให้เห็นชื่อยี่ห้อ
อืมชื่อ
ปิดแล้วปิดแล้ว
มุนแซจอง
มุนเซจองให้ไปหาเอาเองนะฮะมุนเซจองเป็น stick แบบผู้ชายจะบอกว่าดีมากเนี่ยแต่ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่า
แต่ ก็ขนาดนี้แล้ว
มุนแซจอง
สีฟ้า
<laughs> สีฟ้าเป็น stick ซื้อโอลิฟยังถ้าอยากนั่งอย่างเงี้ยก็
เอ้ยเอาหรือยังก็ไม่ได้เข้าเรา
เอาเหรอ
อังลิฟโย
อังลิปโยอังลิปโยไปหาซื้ออังลิปโย
ชัวร์
ส่วนช้อปปิ้งก็มีนะฮะ คือใครสายคาเฟ่เนี่ยแนะนำมากๆเลยอีกซันดงแต่ว่า
ยกยีราฟมาด้วย
คือสไตล์เกาหลีแท้จริงแต่ว่าของข้างในอ่ะไม่ได้ขายเป็นเกาหลีขายเป็นแบบฟิวชั่นหมดเลยนะฮะแล้วก็อาหารเกาหลีมีน้อยมากส่วนจะเป็นแบบพวกพาสต้าพิซซ่า
ง่ายๆอ่ะ
ใช่
ง่ายๆ
แต่ที่เนี้ยอุ้ยนะน่ารักมากต้นไอ้นี่
อยู่ในเอเดนสวนเอเดน
ต้น สวนเอเดน ขนมปังเกลือที่แบบว่าเขาฮิตกันนะฮะโซกุมปังแล้วก็ทานในสวนเอเดน
แต่หอมจริง
หอมมาก
มันจะเป็นหอม
กลิ่นออกมาเลยอ่ะ
มันหอมไม่เลี่ยนไม่ใช่หอมแบบเนยนะเว้ยมันหอมเกลือ
มันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะเกลือใส่เกลือแล้วก็ นี่เลย ขนมปังเกลือที่สวนเอเดนนะคะ มันนิ่มแล้วมันหอมเนยมาก คือในขนมปังอ่ะมันจะชุ่มเนยมากมันจะเป็นเนยแบบเนยออกมาเลยอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยนกเยอะมากนะครับ อร่อยแต่มันมันมากถ้าใครไม่ชอบมันก็อาจจะไม่ชอบฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นย่านแบบ unseen จริงๆ
อันซี
ไม่ใช่กันซีนนะ unseen ถ้าตอนกลางคืนก็อาจจะโดนฉุดได้นะคะเราจะไปฉุดเขาได้ใช่
หมายถึงเราไปชุดเขา 여기네.
เว้ยนี่สวย
안녕하세요. 환영합니다. 여 기 는
อ๋อ ฮาโน
한노?
ฮาโน
여기가 어디죠?
여기 서울이야, 서울.
서울? 서울?
네, 서울. 네, 서울.
어 디 어디?
서울이세요.
근데 여기가 이게 사 진 찍으면
네. 네. 좋은 것 같아 요.
이 게 사람들이 여기
아, 사람들이 지나가요?
유명한
유명한.
체크 포인트 사 진 은 인스타에 올리면
아, 아,
like 많이 뭐
มานี่
신 것 같아요.
네 네 알 겠습니 다
네. 다 른 곳 가자.
네 가셔요
เข้าใกล้วังเท่าไหร่นะคะ อาหารยิ่ง
ใช่
traditional
ใช่เป็นอาหารต้นตำรับชาววังนะคะแบบ
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีหมดเลย
전 이거 전 아니에요?
ชอนมาใจเหรอ
Italian 전.
อิตาเลียนชอนใช่
네.
ร้านนี้ international สุดเดี๋ยวร้านนี้ international มาก
เลิศเห็นไหมล่ะ
เป็นแบบอาหารที่คนสมัยก่อนเขาทำงานขนย้ายต้องเดินทาง
ไม่แล้วคือเป็น
อ่า
เยอะเขาต้องกินเร็วๆเป็นฟาสต์ฟู้ดตั้งแต่ยุคโซชอนเลย
เกินเร็ว อ๋อเออนี่ใช่ใช่
ก็มีสไตล์เกาหลี
โชชอนเขากินอย่างนี้
เดี๋ยวจะโดนคนโชซอนชนนะคะ
เดี๋ยวจะคน นี่ไงคนโชซอนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยสมัยก่อนเขาแต่งตัวกันแบบนี้ <laughs> เวอร์มาก โอ้ ตอนนี้เราแต่งตัวเก๋มาก วัยรุ่นเกาหลี แต่วัยรุ่นโชซอนเขาแต่งตัวดูดีนะคะ
แล้วทำไมเด็กโฮสแม่งไม่เห็นมีใครเรียกมาอีกเลย
โอ้ยน้องเด็กเสิร์ฟมาแล้วค่ะน้องเด็กเสิร์ฟร้านนี้น่ารักนะ
맛있게 드세요
แน่โอ้ยน้องเด็กเสิร์ฟน่ารักหน้าตาดีจังเลยอ่ะ จะบอกว่าคนไทยอ่ะ reaction คือเบอร์หนึ่งแล้วนะกินระดับหนึ่งแล้วเจอเจเกาหลีข้างๆอ่ะดังกว่า
ดังกว่าเหมือนมาเกทับกู
เออเหมือนเรากินระดับนี้จริงก็กินดังกว่านี้
กูกรีดก่อน
<laughs> ความเกาหลีปะ reaction คือที่สุด
คูณสอง
คนสองเรากินยังไงนะ แต่ชนีเกาหลีอะ
คือปกติเราจะออกมาจากแค่ตรงนี้ตรงนี้
อืม ใช่
แต่ถ้าอันนั้นคือเป็น
แต่เมื่อกี้เจแบบ โอ้เป็นโอเปร่าเลยเนาะสุดๆอันนี้คือ
ใช่เช่นนั้น อันนี้คือแสงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปนะคะเราจะแนะนำเมนูที่เราสั่งมานะคะ
โอ้ย
อันนี้ก็ไอซ์อเมริกาโน่ไม่มีประโยชน์อะไร
คือ ไอซ์อเมริกาโน่
อันนี้คือ peachy iced tea นะคะ
พีชีไอที
เป็นชาพีช
ชาพีชและ
อันนี้ก็จะเป็น ลาเต้ชื่อมิวอะไรสัก something นี่แหละแต่เขามีช้อนมาให้นะ
มิวมิว
แล้วก็มีเม็ดกาแฟตรงนี้เห็นปะ
เห็นไหมล่ะ
เห็นปะล่ะอ่ะเดี๋ยวชิมครีมให้นิดนึง
ชิมครีมจุ่มนม
หวานอุ้ยหวานมาก
หวานเลย
저기요 이거 너무한 거 아니에요?
วันนี้ไม่มากธรรมดาแต่เป็นวันหยุดของคนเกาหลี
แนะนำมาวันธรรมดาถ้าเสาร์อาทิตย์ อ๋อเหรอมาวันธรรมดาก็จริงเหรอวันอยู่ของเกาหลี
แต่เป็นคนเกาหลี
แต่ถ้าวันธรรมดาโอกาสที่จะได้ที่นั่งอ่ะเยอะมากถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือจบ
เยอะมากเพราะตอนนี้โล่ง
ถ่ายรูปเฉยๆอะมาแต่คนส่วนมากมาเที่ยวเขาก็มากันเป็นอาทิตย์ใช่ไหม
เป็นอีก จริง ใช่มาเป็นอาทิตย์มาเลย
ก็มาเลย
สรุปว่าย่านเนี้ยเนี่ยสมควรมาไหมคะจริงๆมานะจริงมันเป็นย่านที่แบบว่าวัยรุ่นกำลังฮิตเลยแต่เชียร์
ถ้ามากับแฟนน่าจะ
ถ้ามากับแฟนคือมาสวีท
เกาหลีฮิตเออมาเถอะมาชิลอ่ะมาได้เลย
ใช่มาชิลมาจริง
แต่ถ้าสมมุติมีเวลามาชิลได้แต่ถ้าแบบอยากไปที่ที่มีที่ครบๆก็
ก็ยังไม่แนะนำ
ยังมี choice อื่นให้เลือกที่ดีกว่านี้
ใช่แต่ถ้าใครชอบแบบว่าเกาหลีแบบเงียบๆเนาะ
เงียบๆอ่ะ
เกาหลีแท้ๆพสจ
เกาหลีแท้เกาหลีอนุรักษ์เนี่ยให้มาตรงนี้
เอ้ยพสจเลยพสก
แต่อาหารอะ พสกพพี่สาวเกา ทางนู้นก็สามารถแบบไปสถานีได้เลย วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะคะ เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปย่านอื่น อย่าลืมติดตามกันนะคะ คุณเอิร์ธที่ช่อง
อย่าลืมติดตามนะคะ ที่ช่อง Frienda Lee World Tour
ลาช่อง
Coolish Earth
ลาช่องคลอด เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ช่องอะไรคะ
ไม่มีปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ช่องแคบมารากาค่ะ
โอเคค่ะ